สวัสดีค่ะ มามอรอนยิ้มป้ากันหน่อย มอรอนยิ้มป้ากันหน่อยค่ะโอ้โห ตื่นกันมาทำไมคะ7 โมงโอ้โห 7 โมงกว่า หรือเมื่อคืนนอนเร็ว สองทุ่มครึ่ง เมื่อคืนนอนสองทุ่มครึ่งใช่ไหมหืม วันนี้ตื่นเร็ว
เอ็นชอบปูนะ
อะไรนะคะ
เอ็นชอบตู
รักเจอเอด้าค่ะ
เอ็นชอบตู
แล้วทำไมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่รักตู้หมดเลยอะลูก
เอ็นชอบตู เอ็นชอบตู เอ็นชอบตู
มาม่าเพิ่งกลับมาจากทำงานค่ะ กลับมาลูกๆก็ตื่น ทำกับข้าวได้สักพักหนึ่งลูกๆก็ตื่น ทำงานกลางคืน เลิกเช้า ควบคุมเครื่องจักร ควบคุมเครื่องแยกจดหมาย อะไรกันคะ ตอนนี้ มาม่ามึนๆอยู่ตอนนี้ ตอนนี้กี่โมงอะ7:30มาม่ามึนๆอยู่ตอนเนี้ย
มาม่ามึนๆอยู่ตอนเนี้ย
มาม่าเลิกงานตอน6:30ตอนนี้7:30มาม่ามึนๆอยู่ค่ะ เอด้าค่ะ
มาม่ามึน
เต้นค่ะ เต้นค่ะ เออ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 มอรอนยิ้มป่ะมอรอนยิ้มป่ะ เออ เออ
ชอบตูชอบตู มันปูดไม่ได้เนี่ยมันปูดไม่ได้
แค่นี้ก่อน สวัสดีตอนเช้ามันเปิดไม่ได้สวัสดีตอนเช้าแค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ่ายใหม่ตอนบ่ายๆบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย แบตเตอรี่จะหมดแล้วด้วย บ๊ายบาย